อ่าที่ฮ่องกงมีสิ่งที่ดีๆให้เราดูนะครับ กรุณาแพนกล้องมาทางนู้นด้านนู้น
ก็เป็นเรื่องของความรัก over shoulder ผมไปจะได้ไม่น่าเกลียด
Hey, Playboy.
เป็นยังไงครับ
It's about time and your time's up. I had to do this one for my girls, you know. Sometimes you gotta act like you don't care. That's the only way you boys learn.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คืนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ฮ่องกงกันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนมงก๊กนะคะ หลังจากที่ช้อปปิ้งกันจนเหนื่อยอ่อนแล้วเราพยายามหา safe house เพื่อจะมานั่งพักขากัน ตอนแรกที่แม็กแล้วมันเต็มมากก็เลยย้ายมาที่ เค เอฟ ซี ซึ่งเรามาเป็นครั้งที่สามแล้วสำหรับทริปนี้ ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรายังไม่เคย test เค เอฟ ซี ที่ฮ่องกงกัน เดี๋ยวเราจะลองมา test เค เอฟ ซี เมนูใหม่
จริงๆเนี่ยเรา
เค เอฟ ซี Hot Dog ดูว่า เอ่อคะแนนเนี่ยจะได้เนื้อไก่แข็งไปนิดนึงค่ะ แต่ว่า การหมักเครื่องเทศก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับใกล้เคียงเมืองไทยทีเดียว
หมายถึงหอยจ้อเมืองไทยนะ
ไก่จ้อไก่จ้อห้าดาว
อ๋อ พอๆกับไก่จ้อห้าดาวที่เมืองไทย
ก่อนอื่นเนี่ยเราจะแวะเซเว่นซื้อเบียร์ก่อน
อ่า
นี่คือจุดมุ่งหมายแรก
วอร์ม
หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าไปตาม
ขณะนี้เวลากี่โมงเอ่ย
ตีหนึ่งยี่สิบสามนาทีอะ
หนึ่งยี่สิบสามฮะ
Let's go.
คืออะไรวะไอ้นี่
สั่งอะไรไว้บ้างอะ
มีหนวดปลาหมึกปลาไข่ มะเขือม่วงเต้าหู้ทอด
แล้วอะไรก็ไม่รู้ คนละสิบดอล เต้าหู้เนี่ยนะฮะภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกโตฟู ซึ่งตอนเรามาเนี่ยจากที่เห็นนะร้านเขาก็จะมีขายเยอะแยะมากมายแล้วผมเห็นคนกินเยอะมากตั้งแต่ตอนเรากินมื้อเย็นแล้วเขาสั่งไอ้เต้าหู้ทอดเนี่ยเนี่ย ก็เลยลองสั่งมาดู รสชาติเนี่ยกัดไปแล้วมันจะขมๆหน่อยแต่รสชาติไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคืออะไรฮะอาจารย์
ดิน ถ้าใครเหี้ยพอถ้าใครไม่เคยแดกขี้อ่ะ <laughs> ไม่แดกเต้าเหี้ยดิ
เฮ้ยนี่มันเป็นกรณีพิพาทระหว่างประเทศเลยนะถ้า
คือถ้า
ไอ้สัตว์แม่งเหมือนแดกขี้จริง
มึงพูดอย่างเงี้ย
คือถ้าเกิดคุณเคยดูหนังจีนหรือหนังฮ่องกงเนี่ยที่เขาเคยพูดว่ากินเต้าหู้เหม็น กินเต้าหู้เหม็น
คำว่าเหม็นแม่งยังน้อยไปเลย
นี่แหละ นี่แหละคือเต้าหู้เหม็น
เอางี้
คืออยากให้กล้องแคนนอนของแก๊ปเนี่ยดูดซับกลิ่นให้แบบคุณผู้ชมได้แบบ คือเต้าหู้เหม็นจริงฮะ
มันเหมือนมึงกินขี้จริง อันนี้เป็นเบบี้ไวท์กระดาษเช็ดตูดเด็กนะฮะอันนี้ปากกูเป็นตูดมีขี้ด้วยเย็ดแม่งแกะขี้
เช็ดตูดเรียบร้อยแล้ว
แก๊ปลองดมไหม
แดกขี้กันเว้ยขี้
นี่
มันกินขี้
เขานี่ครับทุกคนทุกคนทุกคนอยากกินนะครับ
เห็นไหมฮะผมเห็นทุกคนกินไงผมก็เลยลองสั่งดู
ขี้แม่งแดกขี้
เจ็ดแม่กูรู้แล้วที่มาของเต้าหู้ยี้
เต้าหู้ขี้ มันแย่จริง มาฮ่องกงเห็นแม่งแดกอย่าคิดว่าอร่อยโดยเด็ดขาด แม่งขี้คนฮ่องกงแม่งแดกขี้ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเซเว่นที่ฮ่องกงนะครับ ก็กำลังจะเลือกซื้อของกินขึ้นไปกินบนห้อง
ขนมขนม
ขนมขนมก็มีขนมหลายอย่างฮะมี เล
นี่มีนี่พิงเกิล
แต่ว่าสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเจอฮะเราก็ได้เจอ
อ่ะอย่างแรกก่อน
คือตอนแรกตอนแรกตอนแรกจะมีเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนในทริปนี้ สองคนคนเป็นคู่กันเป็นแฟนกันแต่ว่าเขาติดงานเลยไม่ได้มาก็ไม่คิดว่าจะมามาเจอเขาที่นี่
ของเทรฮะ
โอ้
ของเทรที่นี่นะฮะคือทุกอย่างดูเหมือนกับของเมืองไทยแต่แค่เปลี่ยนโลโก้แต่สิ่งที่แตกต่างคือปีบ
อ่าฮะ เออฟีบมากเลยครับ
ซึ่งเจ๊พลเนี่ยเคยเล่าให้พวกเราฟังแล้วว่าต้องเสียกับค่าเหมือนกับเขาคืนของเพราะว่าเหมือนกับ
อ่า
มาหมูแผ่นมันไปบาดใส่
มัน
ใส่ถุงแล้วทำให้มึงเนี้ยกินข้างในมันอาจจะไม่กรอบเจ๊ต้องปรับปรุงด้วย
อ่า
อ่าโทษนะฮะ
และสิ่งที่เราเจออีกอย่างหนึ่งคือเถ้าแก่น้อยฮะ
โอ้เถ้าแก่น้อยครับอ่า
นี่
โอเคคลาสสิกนะเขียนด้วย
เยอะเชียวนะครับ
โอเคคลาสสิกนะฮะขายดีฮะที่เมืองไทยขายดี
คือถ้ามาฮ่องกงนี้ถ้าอยากกินฮองเต้ไม่ต้องกลัว
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอนอ่า
ราคาสิบเอ็ดเหรียญเป็นเงินไทยประมาณสี่สิบห้าบาท
โอ้ ไม่แพงถ้าเทียบว่าบินมาถึงฮ่องกง
ไม่แพง
ไม่แพง
Boy, I don't care.